สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างแหลมประมวลนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาเสนอ รถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เรียกได้ว่าคุ้มๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ขายถูก มากนะครับ เท่าที่เคยขายมาคันนี้เป็น อัลติสปี 2012 นะครับ เกียร์ธรรมดา แต่ต้องบอกว่าสีเต็มนะครับผมทำสีให้ใหม่ทั้งคันอย่างดีนะครับ สีระบบ 2K นะครับแลกเกอร์ 2K จอตากแดดเป็นปีไม่มีลอกนะครับ ให้ดูงานนะครับ รถสีเต็มนะครับ พร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันนะครับ เบิกใส่ใหม่นะครับ สวยๆไปเลยนะครับ นี่ฮะคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ สีควันบุหรี่นะครับ ให้ดูนะครับ ไฟหน้า เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟตัดหมอก ของใหม่นะครับ อาจจะพาไปชมด้านในนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม นี่นะฮะเบาะไม่มีขาดนะครับ ติดตรงไหนไม่ชอบตรงไหนมาคุยกันได้ก่อนนะครับ นี่นะฮะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับรถไม่มีเน่านะครับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ ให้ดูนะครับ เอาราคามอไซค์ไปอีกแล้วนะครับ หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ คันนี้ มีออปชั่นนะครับผม ติดจอ Android ของใหม่ให้นะครับ กุญแจรีโมท Toyota ติดให้ใหม่ 2 ดอกนะครับ เป็นแบบ เด้งออกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ งานทำสีของเรา คันนี้เป็นทำสีอย่างดีนะครับ เป็นลอกสีนะครับผมนี่นะฮะพ่นถึงด้านในนะครับ พื้นดำไม่มีรอยเจาะแก๊สนะครับ อุดให้ปากให้อย่างดีนะครับ แผ่นนี้คือแผ่นของเดิมนะครับ ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ เรียกได้ว่าสภาพ ยิ่งกว่ารถบ้านอีกนะครับ สปอยเลอร์ แบบมีไฟมีให้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องทีเดียวติดนะครับรถออกจากที่นี่นะครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ นี่นะฮะจอ Android ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูหนังดู YouTube ได้เลยนะครับ นี่นะฮะมี YouTube ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกล้องถอยนะครับ ปุ่มไฟตัดหมอกมีให้นะครับนี่นะฮะ เปิดไฟให้ดูเลยครับ เปิดฝาโปร่งดูนะครับ คันนี้สวยใสพร้อมใช้นะครับ ราคามอไซค์นะครับผม ได้แอร์เย็นไปขับเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบเงียบเช่นเคยนะครับที่นี่เก็บให้พร้อมใช้งานยาวๆเหมือนเดิมนะครับ เป็นระบบเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับขับเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพาไป ทดลองขับนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับนะครับผมคันนี้ ต้องบอกเลยว่าเก็บงานเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด ของที่นี่คือเครื่องเกียร์ช่วงล่างแอร์นะครับ และตัวถังนะครับ ตัวถังจะไม่มีชนหนักชนหนักไม่เอามาทำนะครับผม สีที่นี่ทำไปไม่ลอกไม่ร่อนนะครับโดนแดดได้สบายหลายปีเลยนะครับ นี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับแอร์เปิดแล้วนะครับ เบอร์2นะครับยังเย็นเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปทดลองขับนะครับ เครื่องนิ่ง smooth เกียร์ไม่ดังไม่หอนนะครับ rack พวงมาลัยเพลาไม่มีดังนะครับ ลูกค้าสามารถ มาทดลองขับฟรีได้เลยนะครับใส่เกียร์ถอย กล้องต้องติดอัตโนมัตินะครับนี่นะฮะมีเส้นบอก กะระยะอย่างดีนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบเงียบเหมือนเดิมนะครับผมช่วงล่าง เครื่องเกียร์ที่นี่ test มาก่อน จำหน่ายนะครับ test มาก่อนจำหน่าย ประมาณหลายร้อยโลแล้วนะครับ 400-500 โลนะครับ Test ถามว่า test ตอนไหน test ตอนไปปลดป้ายนะครับ วิ่งไปขนส่ง จตุจักรนะครับ แล้วก็วิ่งแถวบ้านอีกนิดหน่อยนะครับ test รถนะครับ รถขับไกลสบายนะครับ เหนือสุดใต้สุดไปได้หมดนะครับ เติมน้ำมันล้วนนะครับ หรือจะเอาไปติดแก๊สก็ประหยัดก็ทนนะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็น เครื่องปี 12 นะครับ ตัว Duo VVTi นะครับ ตัวนี้จะไม่ต้องตั้งวาล์วแล้วนะครับ เป็นระบบ ที่ตั้งวาล์วอัตโนมัติเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะขับดีรถสวยแบบนี้นะครับ คันนี้หลักหมื่นนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ลองเข้ามาทดลองขับดูได้นะครับผม บอกได้เลยว่าราคา PCX 160 นะครับ แต่คันนี้ Altis 1,600 cc นะครับ ขึ้นลูกระนาดสบายนะครับผม ช่วงล่างหายห่วงนะครับ มีปัญหาตรงไหนเราเป็นอู่ เดี๋ยวจัดการให้เลยนะครับ เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ นี่นะฮะ ถอยหลัง เครื่องเกียร์ดีนะครับ มีปัญหา เรามีรับประกันให้นะครับ แต่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะรถเราทำให้ กลับสู่ระบบเดิมทั้งหมดนะครับ เครื่องเกียร์ทำให้อย่างดีนะครับ ช่วงล่างดูแลให้อย่างดีนะครับ ไม่ต่างกับรถบ้านเลยนะครับ ขับซิ่งได้นะครับ รถสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ นี่นะฮะ เหยียบซิ่งเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลอง เข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับ รอบนิ่งๆ แอร์เย็นๆนะครับ โอเคครับ คันนี้ทดสอบ หลายร้อยโลแล้วครับ ผ่านครับ ขอบคุณครับ